ไขความลับโหงวเฮ้งดวงตาที่ไม่ปกติ ตาขาวมีสีเหลืองเหมือนตาแพะ มักนอกใจ ไม่ซื่อสัตย์ในคู่ครอง มักจะมีชู้ ตาขาวมีสีแดง จิตใจโหดร้าย มีโทสะร้าย อารมณ์รุนแรง ตาโปน นิสัยโผงผาง บ้าบิ่น มุทะลุ ขาดความยืดหยุ่น ประนีประนอม ตาลึก ขอบตาคล้ำ มีความลับเยอะ วิตกกังวลสูง หวาดระแวง มักทุกข์ใจเพราะบุตร ตาลอย เชื่อถือไม่ได้ มักหลอกลวง ปลิ้นปล้อน ตลบตะแลง ตาไม่เท่ากัน ประมาท ไม่รอบคอบ จิตใจแปรปรวน ไม่แน่นอน ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ สะท้อนถึงความรู้สึกและบุคลิกภาพ การเข้าใจความหมายของลักษณะดวงตาที่ไม่ปกติ เพื่อเข้าใจนิสัยของผู้คน และเพื่อปรับปรุงพัฒนาตนเอง